สวัสดีครับผมอยู่ผมนะครับวันนี้เป็นแมตช์ ส่งท้ายปีเก่านะครับ ที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกเป็นปลาซิง500โลนะครับวันนี้ค่าคัน 1,000 บาทนี่ครับคนก็แน่นบ่อแล้วครับวันนี้มาเยอะเลย จับจองที่กันแล้วครับรถก็เต็มเลยครับเนี่ยตอนนี้ ประมาณ7 โมงครับ โอ้โหก็ติดตามชมนะครับว่าจะเยอะได้น้อยเท่าไหร่ครับวันนี้ก็มาร่วมสนุกมาช่วยทางบ่อนะครับวันนี้เพราะว่ามีที่ไปแล้วครับ วันนี้ นี่ครับบรรยากาศ เลยครับพบกันครับผม นะหนุ่มนะ นี่วันนี้เตรียมพร้อม มาแก้มือเสาร์ที่แล้วเลยพี่นะโอเคครับ นี่ครับ น้องอาร์มนะครับนี่ครับยูทูบเบอร์ครับนี่มาแล้วครับ มาแล้วเป็นไงครับวันนี้มาลองนะ
วันนี้มาลองครับ อยากรู้เหมือนกันว่าแมท500โลเป็นไง
โอเคครับเดี๋ยวมาลองดู
ครับ
คนก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ มาน้ำเช้ากันตัวนี้นะครับเขียวเขียวเกต ผมได้ลองหัว14ครับ12 14หัว10ก็เตรียมไว้ประมาณ 6-7 หัวนะครับวันนี้ เป็น500โลนะครับก็ลองเตรียมไว้เยอะก่อน เผื่อกินดียังไงก็ได้ปลดเหยื่อเลยแล้วก็งานเก็บเหมือนเดิมครับนี่ ครับมาเหมือนเดิมก็จะสีนี้ก็ทีเด็ดครับบ่อเนี้ยนี่สีนี้ มาลองดู
อากาศดีนะ
นะครับโอเคครับมาลองครับ
ก็เช่นเดิมครับผมก็ใช้ปลายยาง 1 นิ้วครึ่งก็หน้าสลิงเลยครับเราก็ ยกขึ้นเลยครับ เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วโอ้โหเราก็มัวแต่นี่อยู่
ดูครับลุ้นกัน
พอพี่เผลอเลยกำลังมองหันไปมองอยู่
ปักก็ให้
เพราะอากาศอาจจะเย็นครับมันก็
ว่ะ
สกัดหรือเปล่าโอ้ตุ๊บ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 อยู่ครับ
อุ้ย
ตุ๊บตุ๊บ
ไกลๆเลย
ขาดเลย อ๋อนึกว่าขาด
กัดตุ๊บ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 นะครับแต่ว่า
มันไม่ตบเลยวะ
ไม่อยู่ครับ
หายวะ โอ้ยอาร์มตามมานะอาร์มดูดิหน้าอาร์มอ่ะ ดูมันตามมาดิ
ใกล้ๆเลย
ปลากัดอยู่ครับแต่ว่าไม่ติดเหยื่อเราไม่ติดเบ็ด
โอ้
ติดเบ็ดเรา
ย
มันอยู่ข้างหน้านี่ครับ
โหดนะครับวันนี้โหดเลยมา ตัวแรกผ่านไป
ไม่กัดผมครับ
ระยะผมเห็นระยะวัดมืดอ่ะ ผมเห็นนะ เฮ้ยแป๊บ ไปนั่นแป๊บเลยว่ะ
ปลามันแนบครับ
โดน
เหรอ
ปลาแนบปลาแนบ
แป๊บว่ะ
แนบแนบเหมือนเดิมอีกแล้ว
หลาน
อากาศมันเย็นก็อย่างเงี้ย
อะไรบังทำอะไรบัง นั่นนะว่าแต่บังเลยกูอ่ะ ระยะปล่อยปลานะ เฮ้ย โอ้ยใหญ่โอ้ยตัวนี้โอ้ยเบิ้มเลยว่ะ โอ้ยท็อปมันตัวใหญ่ว่ะ
อุ้ยสายขาดพอดีเลยว่ะ
ปลามันเป็นหายเลย โอ้มันกินอยู่ฝั่งโน้นดีกว่า ใกล้ๆไม่มีตัวว่ะ
กัดผมยังไม่โดนเลยครับ
เฮ้ย ไรระยะแกปล่อยจังเลยอ่ะ
ทำไมนายาทำอย่างนั้นล่ะ แล้วบอกตั้งเป้าไว้4 ตัว
เฮ้ยโอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยปลาแม่งแต๊บว่ะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
วิ่งปลาวิ่งมา อามา
โทษนะครับโทษนะครับ
อุ้ย กระชากมือเลย ยังไม่โดนเลยนะครับวันนี้
อุ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาเลยครับ
ลุ้นอยู่ครับ
เฮ้ยไม่โดนเลยวะ
ยังไม่โดนอะไรเลยครับกัดไปนิดเดียวเองตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
แม่งลงไปตึบแล้วก็หายเลย ปลาไปนู่นเลย
โดนแล้วครับ
อุ้ย มาได้กอเลย มันจ้องเลย
ไปสาม โอ้ยไซส์ใหญ่มันเลยเว้ยท็อป
โอ้ เอ้ยไหนวะ
เริ่มกินใจ ดูต่อไปเป็นไงบ้าง
เฮ้ยปลาไม่กัดเว้ย เงียบแล้ววะ นะครับ ไม่แดกแล้วเงียบเลยเป็นไงเงียบแล้ว เงียบแล้ว เฮ้ย เขากัดเองวะ สีไม่กินหรอวะ ตายแล้วไม่แดกก็สี สีตัว เอาไปสามเอาไปสี่แล้วเหรอ
สี่แล้ว
เช้าได้2 ตัวเนี่ยนะ เอาดิ
ไกล
เช้าได้2 ตัวเนี่ยนะ
ปลาดูมันดับไหนนี่ นี่แหละ วันนี้งานเคาะมันอ่ะ ลองปลาลอยวะ ลอยก็ไม่เอา อีกไม้เลยเก็บปลาละ ไปไกลเลย สกีเลยนะ ได้เก็บปลาละ โอ้ย สีนั้นไม่เอาจริง โอ้ไม่น่าหลอดหลายตัวดูเรื่องนี้ กัดสลึกเลย โอเคครับ โทษนะแป๊บนึงนะ พอ
สายมันจะไม่ปลาอยู่เนี่ย
เอาเลยครับ
ปลาเยอะจัด
หัวรหัสนะ อุ้ย ตัวไหน CA4 นะปั๊ม มือสองอยู่ แจม ของดีไปเลย ปล่อยไปครับปล่อยเลยโทษเลยครับ มันเหมือนนะมันเหมือนเลย โอ้ โอเคครับไปแล้วครับผม เหมือนเลย ว่ามันกระชากเหมือนเลยปึ๊ดเลย นี่
เพราะจากการลองแล้วไม่มีเลย ทางอื่นไม่มีเลย
โทษนะครับ ขวาแป๊บนึงนะโหโคตรแรง เฮ้ยจะโดดแล้ว
ปลายางอยู่ป่ะป๋า
ปลายาง คนครับ อย่าให้หลุดเลยล่ะ หลุดแล้วเสียโอกาสเลยวันนี้ เย้ย โอ้ย
สายใหญ่ไหมนะครับ
ต้องเลย
หัวเท่าไหร่นะครับ
หัวห้าครับผมหัว น้าหนุ่มรอให้พอดีหัวมิดคอโอ้โหโดดหลบกัน โอ้ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ สิ่งสั้นนิดนึงนะ โทษครับ กอติดพื้นแล้วกินติดพื้นเลย
บางแจ๊กก็อย่าโพสผมมัน
ปลายางอยู่
ปลาเก็บก่อน ไม่รีบวันนี้ หาก่อนเลยเก็บตก
เขาบอกตีเหยื่อได้ไม่เกิน7 กรัมอ่ะโดนอีกแล้ว เอ้ย
เมื่อวานได้น้อยไง
วันได้น้อยวันนี้เอาใหญ่เลยไง
พักผ่อนเมื่อวานนอนหลับเลยอะ ไอตัวเนี่ยได้มันรัวพี่น่ะสีเขียวอ่ะ โอ้ย ไหลเบรกไหล
ใส่เขาอีกอ่ะเขาขาช่วยตัก
เบรกไหลขอบคุณครับเบรกไหลขอบคุณครับตายละเบรกไหล ตายละ ต้องกอฝืนกอนะวันนี้ ครับ
ไม่เป็นไร เตรียมผ้าวะเปล่าที่บอกให้เตรียมผ้า เอาไว้ทำอะไรพี่เตรียมน้ำปลา
โอ้โห ปลายางครับทนกอเลยวันนี้ หัวห้าหัวน้านุ่ม หัวตีไก่00สาย เมื่อวานนอนไง รู้ว่าไม่ได้ก็นอนเลยวันนี้ มา8แล้ว2ตัว
ทำอะไรมดกัด
หัวบ่อก็เริ่มกินนะพี่หนุ่มแต่ว่า เราไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ ไอ้คนไม่ได้เยอะอยู่พี่หนุ่ม เดี๋ยวสักแป๊บมันรอมันนี่กอเดี๋ยวก็กิน
ในหัวบ่อ
หัวบ่อก็เริ่มกินหัวบ่อเริ่มกินแล้ว เดี๋ยวมาวิ่งหนีท้ายกลับไปกลับมาเนี่ย
กินแล้วก็ไม่ไปวิ่งหาก่อนล่ะ
ไปแล้ว ทนฝืนกอเลยนะวันนี้
พยายาม กอแล้วมันก็ไม่เอาอ่ะ
ผมเมื่อวานนะกอไม่เอา เราเคาะทั้งวันเคาะกับได้บ้างหลุดบ้าง
ต้องรอตื้อไปเรื่อยๆ
นี่ไงนี่ไงกอนี่ไงหมายเรียกเอาเลยเนี่ย ปลายางครับปลายาง
9 ตัวแล้วสิเราอ่ะ
อุ้ยย้อน
กอก็ไม่เห็นจะกัดเราเลย ว้าวุ่นสิครับ
หลานโทษนะโอ้โหมันแรงเงี้ยป่า
ว้าวุ่น
โอ้โหมาแล้ว หลุดไม่ได้เลยนะต้อง
โทษครับ น้ำกระเด็นใส่ไหมครับ
โอ้โห
เมื่อกี้ว่าจะตีออกซ้ายอีกนิดนึงไงเนี่ย
โคตรแรง
ชอบอะไรกอวะ
ซีแมนนะพี่เนี่ยกี้ไอตัวเมื่อกี้ขาดยับเลย
ตัวอะไร
ตัวใหญ่อยู่เนี่ย
ตัวใหญ่ ว่ากอตั้งนานแล้ว
โอ้โห ง่ายเลย พี่ดูดิไซส์เดี๋ยวโอ้โหเริ่มเทิ่มเลยเนี่ย
ซีแมน
โอ้โหใหญ่จริงดูดิโอ้โหตรงนี้โล4โล5แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหยังใหญ่อะ โอ้โห กระชังนะป๊อปหมานมากเลยเนี่ย
หมานมากเลยใช่ไหม แน่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแหละแต่เจ้าของกระชัง
ช้างหมานะ
โอ้โหดูดิตัวยังใหญ่ดูดิ โอ้โหโลเท่าไหร่วะเนี่ย
โล5ได้ไหม
ดีคีบให้ก็เกรงใจ
ขอสวิงบ่อเข้ามาก็เพื่ออย่างนี้มันลึก
อย่าให้พลาดเลยตรงนี้พลาดไม่ได้เลย ยาก
ตัวนี้หงายท้องไม่เลิกเลย มันก็ยังตายมันก็ยังแกว่งไม่ตาย ท้องไม่เลิกเลย อ่ะผมเอาเสียงให้อะ
ไซส์ใหญ่ๆงั้นเลยดูนี่โดดแล้ว สุดๆจริง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่รีบแล้ว
ไม่รีบ
ผมไม่รีบเล่นเล่นเลยผม ไม่หงายเลยไม่หงายเลย
ลำบากช็อค15
16เหมือนกันนะ ดีไม่เช้าใส่20ก่อนนี่แรงได้อยู่ เบรกไหลเลยจะเข้าถึงฝั่งไหลคึกๆเลย กลืนเลยอ่ะตัวนี้ โอ้โหไม่ยอม โอ้โหก็ยอม
โอเคไม่น่ากลัวขอบคุณครับ
ครับผม ไม่เยอะ หลังน้ำเดือดไปเล่นกันแรงเลยไม่เอาหรอกต้องเอาให้รอดนะครับต้องกอให้รอด นี่เข็ดแล้วเนี่ย ไปฝืนหลายแมตช์อะบทเรียนเพียบเลยเนี่ย
แปลกนะ
ปลามัน โอ้โหโหยวันเลย โหยวันเลยเจ้าจิ๊บ
โอนอะไรครับเนี่ย
ปลายางกระดกปลายางนะ โคตรเลยครับขวานะ นะขวานะ
ไม่รู้อะไรมีเขาใกล้นะ ยืมของนุ่มก่อนเด้อ
โอเค ครับ โอ้โหแรง
เป็นนี่คนแล้ว ไม่เป็นนี่นะเป็นนี่คนแล้ว
แล้วเมื่อทำสายผม
จะอ้อมนะแป๊บนึงนะ
ไอ้นี่
แรงแรง
โอ้ยวันเลย
มันปลามันกินฝั่งนู้น
มาละออกมาละ แรงอยู่ ยังไม่หงาย ถ้าปลาเบ็ดตัวนี้มันเบ็ดมันล็อกเลยฟูดูอ่ะมันล็อกเลยให้กินแล้ว เบรกก็ไม่ล้าง แรงดี แต่อาศัยที่เบรกมัน เบ็ดมันล็อกไง โอ้ย โอ้โห ออกแล้วมั้งออก โอ้โหดูแรงเลยนะ ไปอ่ะแป๊บนึง เบรกพี่ไม่ค่อยดีเดี๋ยวเข้าช้าหน่อยนะ ตัวมันใหญ่ โอ้โห ดูดิแรง ตัวยังใหญ่ดูดิตัว
แน่นมาก
โอ้โหดูดิโคตรใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ใหญ่ก็2ตัวแล้วรวดเลยใหญ่
กลับมาที่เลยลูก อะไรวะ ทำไมเราได้แต่ตัวเล็ก
ยังไม่ได้ใช้กันเลย ตัวที่10มาลุ้นกันนะครับนะป๊อป ก็ดีจริงๆนะป๊อปเนี่ยวันนี้
ก็ดีครับ
ก็ดีรัวๆเลยโอ้โห เดี๋ยวต้องไปสอบถามตอนหลังไมค์นะเดี๋ยว ยี่ห้ออะไรสีอะไรนะ เรียบร้อยกินข้าวได้แล้วครับ
สบายใจ
มานี่ ตัวที่10โอ้โอเคครับมาละรอดคนที่2ให้รอดละวันนี้ กินแอ็กนี่เหรอ พันบาทไม่พันนะ
ไปนู่นเลยอ่ะ
กินแอ็กนี่เลยนะ กินแอ็กเคาะเฉยเลย ยกไม่เอา
สวิงเนี่ย
ฮะ หาแอ็กกว่าจะเจอ เดี๋ยว ก็ดีครับพอดี อะไรเลยครับแป๊บนึงนะ โอ้โห กินแอ็กนี่นี่เอง
ลงคอไป
โดนอันนี้เลยเนี่ยอ้วนนั่นเนี่ย โอเคครับขอบคุณครับผม อ้วน โอเคขอบคุณครับผม มา วันนี้มากระดีมิดคอนะ ไม่เคยได้ตัวนี้เลย นี่มิดคอ
พี่ขวัญ พี่ขวัญ
มานี่สีนี้นะ มา11ละ
จะนั้นมาทำไม
ตัวที่11เอาให้รอดนะ เหลือเวลาตั้งเยอะแยะวันนี้ทั้งวันอะ500นี่ไง หายบอกคนเดียวเลย ไม่เคยเจอไงเจอรวยๆเอ้ยมันโค้งว่าเอาเลยใส่เลย ปกติมันลงเร็วๆมันแวบๆอันนี้มันโค้งๆอะ
ปักหอได้
เรียบร้อย เรียบร้อยล่มแล้วกู เรียบร้อยแล้ว
ขาด
ขาดแล้วเมื่อกี้ติดล่มมั้ยเนี่ย หมดเลยดู
เหยื่อไม่
ล่มท่อนไหนวะเนี่ยอยู่ท่อนไหนวะเนี่ย ไปแล้วมั้งเนี่ยเหยื่อลอยลงน้ำมั้งเนี่ย
ใช่ใช่เห็นรอยไปอยู่
เรียบร้อย ต่อใหม่ ฝั่งนู้นน่ะ โดนหอยครับมันโดนหอยเกาะ นะฮะ ปลานินต่อได้เลยกี้โดนหอยเนี่ยเอาพันครับ เอาเลยเลยไปเลย ไปเลยครับ ผมก็เคาะเพลินเลยลืมดู มันตกท้องช้างด้วยสาย เอา งี้เสร็จปลาเสร็จผมแล้วเนี่ย เอาขึ้นมาหอยเกาะเต็มเลยเมื่อกี้นะ น้องเขาขึ้นมาเมื่อกี้ พันเปล่าไม่พันนะ ก็ดีครับเนี่ย เคาะแอกเคาะยกไม่เอา
ต้องตีไปฝั่งนู้นก่อนนะ
บอกแล้วเห็นไหมนะอ้วน
ต้องไปฝั่งนู้น
บอกปลาเสร็จผมนะเสร็จจริงๆด้วย <laughs> โหดนะแป๊บนึงนะ
สวิงมีปะเนี่ย
ไม่กินอย่างนี้จริงเหรอ แรง ตายละ แรงนะเนี่ย
แรง
แป๊บนึง คืนนะมึงเนี่ยตึกตึกเลย หงายแล้วหงายแล้ว โอ้โห โอ้โหแรงมาดีจริง คุณครับผม
เรียบร้อย
โอ้โห
คุณไม่
แคุณครับผมของใครไม่รู้
ของใครไม่รู้
ครับ <laughs> มาชอบเมื่อกี้มาดูหูเนี่ยคืนเลย 2.5 มิดคอหูรูดแล้วนะตัวเนี้ย มา12มาแล้วก็ดีนะเนี่ย ข้อครับข้ออย่างกับปักเลย ข้ออย่างกับปักเลย2ตัวติดแล้วเนี่ย
พอกระเด้งกระเด้งมา
ยกไม่เอายกยังไงก็ไม่เอา หมดเลยล่มมันยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย ไม่ข้ามแล้ว กลับบ้านแล้วเดี๋ยว <coughs> ตีไม่ถึงก็จบแล้วเนี่ยตีไม่ถึง
ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปหาฝั่งนู้นเอา
กินทีเลยฝั่งนู้น
นี่ก็พยายามอยู่เลย พยายามจนต้องบอกใช่ป่ะ พยายามต้องบอกเอาขึ้นมาดูให้หน่อยดิ ไม่ไหวแล้ว บอกไม่ไหวขยี้แล้วไม่ได้ ขึ้นสักทีอะ บอกแล้วนะอย่าวัดบ่อย
อุ้ยมาแล้ว ขอตั้งนาน ครับผม ดีคอนแทคเลยปลายปากเลย
ไม่ดีผม
มาสำเร็จแล้วโอ้โหจะเอาให้ได้ปักมานี้เอาจนได้ ดีคอนแทคครับ เคาะตั้งนานกว่าจะได้ มา ดีคอนแทคนะนี่ มานี่ดีคอนแทค สำเร็จนะครับวันนี้ มาสีนี้โอเค มา lucky number ตัวที่13ละมา13มาวันนี้สุลต่านเลยนะ ป๊อป โอ้โหกินกระดีกระจายเลย
คดี
โอ้โหผมยอมเลยครับวันนี้
100%หลังจากน้ำเช้า
นะครับ กี่ตัวครับนะป๊อปวันนี้
16ครับ
16ตัวโอ้โห เร่งเครื่องแซงผมไปเลยอ่ะ
จังหวะเจอฝูง
<laughs> สุดยอดครับวันนี้
จังหวะเจอฝูง
ครับผมไม่ไปไหนเลยครับตั้งอยู่ตรงฝูงนี่เลยครับเนี่ยตรงเยื้องๆรหัสหน่อยนิดนึง เยื้องๆหน่อย ครับผม มาก็จบลงแล้วครับวันนี้สำหรับแมตช์500โลนะครับแมตช์สิ้นปีครับเป็นแมตช์ของสุดท้ายของปีนี้นะครับนี่ ก็ตามสภาพครับวันนี้อากาศเย็นครับ คนก็มีได้เยอะได้น้อยครับ ได้มากได้น้อยเหมือนกันต่างกันไปครับวันนี้ โอ้งานยากเลยครับวันนี้กว่าจะเก็บได้กว่าจะทำได้ ก็ถือว่ารอดครับวันนี้13แต้มครับ นะครับก็โอกาสหน้าครับปีหน้าครับปีใหม่เอาไปพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมีไปตกปลาทะเลนะเป็นปลาหมึก พวกหมึกพวกปลาช่อนพวกนี้จะออกแบบหลากหลายไปหน่อยครับทิป ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับในช่องนะ topบูรพาแพ้ทีวีด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่นะครับ